สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมที่ผมชื่นชอบนะครับ ซึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับดนตรีและการแยกประสาท มีชื่อว่าเกม Tap Tap Music ครับ เป็นเกมที่ใช้เล่นเวลาฆ่าเวลาได้ดี แล้วก็เป็นเกมฝึกประสาทได้ดีครับผม เกม Tap Tap มันจะมีอยู่ สามระดับคือระดับง่ายปานกลางและยากมันจะมีเพลงต่างประเทศเยอะมาก แต่ข้อเสียคือจะไม่มีเกมเพลงไทยนะครับผม เราจะมาเริ่มเล่นนะครับ เรามารับชมกันเลยครับ วิธีการเล่น วิธีการเล่นก็คือรอให้แผ่นตกลงมาที่ปุ่มนี้ก่อนครับค่อยกดได้ ถ้ากดพลาดเราจะแพ้เลยนะครับ เกมนี้ จะเล่นยากนิดหน่อยครับ การเล่นยากนี้คือการรอจังหวะแผ่นให้ตรงครับ ถ้ากดพลาดนิดเดียวคือไม่ได้เลยครับ จะมีเพลงให้เลือกอยู่มากมายครับ แล้วแต่การอัปเดตเข้าแต่ละครั้งครับผม เป็นเกมที่ถือว่าใช้ค่าเวลาหรือฝึกทักษะได้ดีเกมหนึ่งนะครับผม ผมวันนี้ขอจบการรีวิวเกมเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ